ขอปาฏิหาริย์จงเกิดกับเอส กันตพงศ์ ผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาเผย อาการของเอส หลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาที่ผ่านมา ขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด อาการของเอสยังมีการตอบสนองที่ดี โดยผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม พร้อมได้เขียนกล่าวคำอธิษฐานขอพร ขอกราบพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ โปรดอภิบาลรักษาน้องเอสต่อไปให้หายในเร็ววัน ด้วยเดชแห่งความดีของนายกันตพงศ์บำรุงรักษ์ ขอให้น้องเอสแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีแต่ปาฏิหาริย์ที่ดีแบบนี้ตลอดไป ขอให้สมปรารถนาความตั้งใจทุกประการ รักน้องเอส เอสต้องสู้นะ พร้อมขอบคุณทุกๆกำลังใจของแฟนคลับที่ส่งให้เอส กันตพลอย่างล้นหลาม